มาแล้วมาแล้วจ้าอาหารตอนเย็นจ้ะตลาดไม่ได้ทำคลิปอาหารบรรยากาศเพื่อนผัดพริกแกงมืดเพื่อเลยตอนเนี้ห้าโมงกว่าก็มืดแล้ววันนี้จะผัดเผ็ดพริกแกงข้างในไก่จ้ะ เป็นกองกองเม่อกี้อบะับพริกแกงผับเครื่องในไก่พริกแกงอากาศหนาวแล้วเนาะตู่ทำมาจากบ้านหลังนี้เมื่อเช้านี้หั่นล้างอะไรมาหั่นมาเรียบร้อยแล้ะ อือบอกว่าจะผัดใส่ลายใส่กระชายอ่อนนะเพื่อนเนี่ยกระชายอ่อนๆใหม่ๆแล้ว เ,เรียบร้อยใส่รถด,ดีหน่อยนันจ๊ะเรียบร้อยเรียบร้อยหกหมดเลยใส่ชุดรสจ้ะ ตามนิดมึงจ้ะโอยเอาแล้วนะอ๋อภทยโทษด้วยจ้ะใส่ถิงลงไปเลยนี่ย เอาน้ำไปนิดหนึ่งอ้อหอมกะชายไม่ใช่ขิงกะชาย ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปเลยจ้ะโอ้อร่อยทั่วบ้านเลยก็ข้าวร้อนๆเพื่อน,น,นเอ,อ้เยไงนะเหี่ มืดเนาะคเพื่อนโอ้โเหเผ็ดมาดูเอาอีกแล้วแล้วก็ใส่พริกซอยลงไปจ้าข้างไนไก่พี่ตู่ต้มมาแล้วจ้ะต้มล้างล้างน้ำแล้วต้มใส่เกลือแล้วก็มาหัน่นจ้ะ

เจะอร่อยกัะชายอ่อนนะเพื่อนๆอร่อยโอ้ยอะไรจะขนาดนี้ใบมะกรูด สิบไฟได้แล้วจ้ะอันนี้ก็สำเร็จแล้วเผด็ดเครื่องในใส่กระชายจ้ะใส่ใบมะกรูด อ,อะไรจะขนาดนั้นฉุนเราไปตุไปตักข้าวแค่นี้ก็สำเร็จแล้วเพืเ่อนๆนี่ผัดเผ็ดข้างในไก่จ,จ้าเดี๋ยวไปตักข้าวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวปลาชุนเลยนะชุนคัชชี่คัชชี่ข้าวร้อนๆจ้ะมามาทาด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋ารวานพี่ตู่ ทำคลิปลงคลิปบรรยากาศนะนเพื่อนๆไม่มีใครดูเลยไม่ีใครกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่มั้งแล้วสงสารพี่ตู่เหนเด้ระสาไปหาคลิปสวยๆทาให้ให้ดูกันวันนี้ก็พับเผ็ดจ้ะ แต่คงใสยจะใส่เยอะไม่ได้แล้วเนี่ยแค่นี้เนี่ยกระชายกระชายอ่อนๆนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะผัดเผ็ดเครื่องในใส่กระชายจ้ะอร่อยคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ๊ะอาหารจานเดียว ยังเหลืออีกโอ้สารพีก,ก็ร่วงอีกเอาอาการไม่ดีละหิวข้าวเพิ่งมาถึง <c oughs> โอเคจ้าโอ้ยฉุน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 ขอประทานโทษด,ด้วยนะจ๊ะพกพองที่จามและไอจ้าเพราะมันเผ็ดบายบาย